กับสำหรับ MacBook นะครับ ตัวนี้ MacBook Pro เอ็ม วัน นะครับ เราซื้อตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็คือ สาม ปีกว่าแล้วนะครับ ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ก็อาจจะมีอาการที่เจอช่วงแรกก็คืออาการ panic ซึ่งไม่ได้มีปัญหากับการใช้งานของเรานะครับ มี panic ซึ่งจริงแล้วทางศูนย์ Apple ก็ให้เข้าไปเช็คนะครับแต่ว่าเราใช้งานเราไม่ได้นำไปเช็ค ผ่านมา สาม ปีก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ restart เองนานๆครั้งนะครับ ไม่ได้เจอบ่อย ก็ไม่ได้เป็นปัญหานะครับ สาม ปีกว่ายังใช้งานได้ดี แล้วก็อัปเดตล่าสุดทุกแอปต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับ นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นะครับ เราซื้อ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ดังนั้น MacBook ซื้อมาใช้งานไม่ว่าราคาจะตอนที่เราซื้อน่าจะประมาณ สี่หมื่น ต้นๆนะครับ สาม ปีกว่า ปีละหมื่นกว่า ประมาณปีละหมื่นสามพัน ก็ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับการใช้งานซื้อมาแล้วใช้งานคุ้มก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหามือสอง MacBook Pro เอ็ม วัน ก็ราคาน่าอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ได้นะครับ ประมาณนั้น สองหมื่น ถึง สองหมื่น กลางนะครับ หรือว่าใครสนใจตัว เอ็ม ทู หรือว่ารุ่นอื่นนะครับ ก็ลองเลือกได้แต่ว่าสำหรับคนที่ใช้งานอยู่สำหรับ MacBook Pro เอ็ม วัน นะครับ ก็ใช้งานต่อไปได้เรื่อยนะครับ ยังอัปเดต macOS ได้อย่างน้อยน่าจะสอง อีก สอง เวอร์ชันนะครับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ก็น่าจะได้อยู่นะครับ ก็มาบอกกล่าวสำหรับคนที่กำลังมองหาตัว MacBook มือสองนะครับ ชิป เอ็ม วัน นะครับ ก็ยังคงน่าใช้งานอยู่นะครับ